สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่น มาทำขนมข้าวโพดสูตรโบราณนะคะ สูตรครัวไทยทำเองนะคะ ก็จะมีส่วนผสมนะคะ ก็จะมีข้าวโพด1ฝักนะคะ หั่นซอยๆนะคะ แล้วก็ แป้งข้าวเจ้านะคะ200มิลลิกรัมนะคะ แป้งเท้ายายม่อนหรือแป้งมันนะคะ100มิลลิกรัม น้ำตาลทรายแดง100มิลลิกรัมนะคะ เกลือ1ครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลปรี๊บนะคะ100มิลลิกรัมนะคะ กะทิ100มิลลิกรัมค่ะ วิธีทำนะคะ ขนมกล้วยสูตรโบราณนะคะ ก็จะมี เราก็นึ่ง ตั้งไฟนึ่ง ภาชนะที่ใส่เลยนะคะ เป็นถ้วยนะคะ ของครัวไทยนึ่งไว้เลยค่ะ ระหว่างนึ่งก็ นึ่งถ้วยก็ผสม ขนมข้าวโพด ใส่ข้าวโพดลงไปเลยนะคะ1ฝักนะคะ หั่นซอยนะคะ หั่นซอยเล็กๆนะคะ แล้วก็แป้ง ข้าวเจ้านะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แป้งเท้ายายม่อมนะคะ หรือแป้งมันใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ ใส่รวมไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปเลยนะคะ 100 มิลลิกรัมใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ขนม ข้าวโพดนะคะ ครัวไทยคิดสูตรเองค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ คนไปให้มันเข้ากันนะคะ น้ำตาลทรายข้าวโพดแล้วก็แป้งนะคะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คนไปนะคะ คนให้ไปตามไอ้นี่นะคะ ตามเข็มนาฬิกานะคะ คนไปนะคะ คนไปให้แป้งน้ำตาล ปี๊บน้ำตาลทรายละลายให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ คนไปตามเข็มนาฬิกานะคะ แล้วเดี๋ยวพอเรานึ่งก็20 นาทีก็สุกนะคะ ขนมข้าวโพดนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ คนตามเข็มนาฬิกานะคะ ให้แป้งน้ำตาล ข้าวโพดเข้ากันนะคะ แล้วก็นึ่งนะคะ นึ่งประมาณ20 นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ ทำง่ายๆ ทำทานหรือทำไว้ขายก็ได้นะคะ อันนี้ครัวไทยคิดสูตรเองนะคะ คนไปให้มันเข้ากันค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ขนมข้าวโพดนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตักนึ่งประมาณ20 นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ ขนมข้าวโพดสูตรโบราณค่ะ ครัวไทยคิดเองนะคะ แล้วเราก็ตักใส่ถ้วยนึ่งเลยค่ะ นึ่งประมาณ20 นาทีนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ทำง่ายๆ ทำทานที่บ้านหรือ เอาไว้ขายก็ได้ค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ แค่ข้าวโพดฝักเดียวเองนะคะ ถ้าเรา ทำเยอะก็เพิ่มปริมาณไปค่ะ อันนี้สำหรับถ้วยนะคะ ได้4ถ้วยค่ะ ไว้ทำทานเองหรือ ขายก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ตอนนึ่งนะคะ นึ่งไว้20 นาทีนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ขนมข้าวโพดนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ สูตรโบราณนะคะ ครัวไทยคิดเองทำเองค่ะ ตั้งไว้20 นาทีนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ นึ่ง20 นาทีนะคะ นึ่ง20 นาทีก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็แคะออกมานะคะ แคะจากถ้วยมันก็จะร่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นึ่งออกมา20 นาทีก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แกะออกมานะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ขนมข้าวโพดนะคะ เอาไว้ทำขายหรือเอาไว้ทำทานก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นึ่งไว้20 นาที พอดีครัวไทยทำไว้ก่อนนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ขนมข้าวโพดนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ขนมข้าวโพดสูตรโบราณนะคะ ครัวไทยคิดเองนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ขนมข้าวโพดสูตรโบราณนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ทำทานง่ายๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่นได้ทำขนมข้าวโพดเสร็จแล้วนะคะ ขอให้ FC ประเทศไทยและ FC ต่างประเทศ ให้ช่วยกด ช่องของครัวไทยหวานระรื่นช่องเล็กๆนะคะ ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ